สวัสดีครับคลิปนี้ก็มาแนะนำ วิธีเก็บผักให้ได้นาน ถึงยี่สิบวันก็คือ การปลูกในกระถางนี้เก็บไปกินเลยก็คือ กระติเลือกก็เก็บไว้ที่ในกระถางนี้แหละนี่ยี่สิบวันยังอยู่ได้สบายไม่เยี่ยว ก็ทำคลิปนี้ก็เพื่อว่าแนะนำกระถางประหยัดน้ำ เพื่อนๆตาผมในคลิปนี้ก็คือ เอ่อก้าวมาเล่เจ้าของผม กดก้าวไปเจ้าของผมใกล้วิธีการผลิตกระถางประหยัดน้ำ เอ่อก็ กว้างให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับนะคือค่ายวิธีการผลิตก็คือหนึ่งร้อยบาทก็ซื้อได้ ก็ให้เพื่อนไปเลยรายละเอียดในคลิปค่ายวิธีการผลิตอยู่ในจอของผม เข้ามาจองแล้วก็คือไปที่ playlist จะมีระบบ การผลิตอยู่ ก็ การผลิตนี้วิดีโอผม สักพักก็คือผมก่อยก่อยตั้มไปจุดใหญ่หนึ่งเผื่อไว้ดูง่าย สำหรับคลิปนี้ตอนนี้นะครับนะสวัสดีครับ